Special Show.
เย้กลับเข้าสู่รายการเสาร์สเปเชียลนะคะ ตอนนี้ก็ถึงช่วง Special Show แล้วนะ
ครับผมนะฮะ
เป็นช่วงที่หลายคนรอคอย เพราะว่าศิลปินของเราเนี่ยจะขนเพลงมาโชว์ให้เราได้ฟังได้ฟินกันสุดๆเลยและตอนนี้นะคะพี่แชมป์เขาก็พร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ขอมอบเวทีให้กับพี่แชมป์ ศุภวัฒน์ค่ะ
กับเพลงขยี้ตา
แล้วฉันควรเข้าไปคุยแบบไหน เริ่มพูดอะไรกับเธอดีนะ เพื่อจะทำให้เธอได้รู้ว่า ฉันอยากให้เธอเป็นเรื่องจริง ไม่อยากให้เป็นเพียงเพ้อไปเข้าใจความรู้สึกนี้ไหม ต้องทำอย่างไรกับใจที่เหมือนคนบ้าเหมือนฉันฝันไปทั้งที่กำลังลืมตา ตกหลุมรักเธอจริงๆ Woo! Yeah. Oh, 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 baby. เหมือนฉันเริ่มไม่แน่ใจว่ากำลังตื่นหรือฝันไป การมาเทพท่านเล่นตลกอะไรกับใจของฉันอยู่หรือเปล่ามาซ้อนรักปักใจให้สุขจนล้นพุ่งเข้ามาโดนของกำลังเงากลายเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ นานแค่ไหนนะที่หัวใจเมื่อชอบใคร จะไม่ยอมอีกแล้ววันนี้ที่เอาแต่ฟังนานแค่ไหนนะที่หัวใจไม่เคยได้รู้สึกอะไรแบบนั้นให้ฉันแลกด้วยอะไรก็ได้ ขอเพียงแค่เธอมองมาที่ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องจริงยิ่งกว่าที่เคยฝันไว้ขยี้ตาตัวเองเท่าไรมันก็ยังเห็นเป็นเธอที่เยี่ยมขึ้นมาแล้วฉันควรเข้าไปคุยแบบไหนเริ่มพูดอะไรกับเธอดีนะเพื่อจะทำให้เธอได้รู้ว่าฉันอยากให้เธอเป็นเรื่องจริงไม่อยากให้เป็นเพียงเพ้อไปเข้าใจความรู้สึกนี้ไหม ต้องทำอย่างไรกับใจที่เหมือนคนบ้าเหมือนฉันฝันไปทั้งที่กำลังลืมตาตกหลุมรักเธอจริงๆ Ooh, oh baby. นานแค่ไหนนะที่หัวใจเมื่อชอบใคร จะไม่ยอมอีกแล้ววันนี้ที่เอาแต่ฝันนานแค่ไหนนะที่หัวใจไม่เคยได้รู้สึกอะไรแบบนั้นให้ฉันแลกด้วยอะไรก็ได้ ขอเพียงแค่เธอมองมาที่ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องจริงยิ่งกว่าที่เคยฝันไว้ขยี้ตาตัวเองเท่าไรมันก็ยังเห็นเป็นเธอที่ยิ้มขึ้นมาแล้วฉันควรเข้าไปคุยแบบไหนเริ่มพูดอะไรกับเธอดีนะเพื่อจะทำให้เธอได้รู้ว่าฉันอยากให้เธอเป็นเรื่องจริงไม่อยากให้เป็นเพียงเพ้อไปเข้าใจไหม ต้องทำอย่างไรกับใจที่เหมือนคนบ้าเหมือนฉันฝันไปทั้งที่กำลังลืมตาตกหลุมรักเธอจริงๆ Woo! รักเธอจริงๆขยี้ตานะฮะ เย่ฝากไว้เลยเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้ชื่อว่านอนน้อยไม่รู้ยังจำกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ คนในสตูดิโอต้องทำงานนะฮะ ต้องตบมือดังๆOh yeah เธอจะรู้หรือเปล่า มีใครที่เขาอยู่จนเช้าเกือบจะทุกคืน ยังไงก็ไม่หลับตอนกลางคืนก็มีแต่เขาที่ต้องนอนน้อยทุกค่ำคืน คนคนนั้นคือฉันเองดึกป่านนี้ยังร้องเพลงจะคมตายนอนเท่าไรก็ยังคงตื่นตื่นด้วยความรัก ความรักที่มีมันลอยอยู่ในใจเพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้วทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานฉันทรมานหัวใจอยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้อง นอน Baby Oh yeah เธอจะรู้หรือเปล่าก็มีใครที่เขาต้องทนเหงา อยู่ทุกค่ำคืนแต่เธอก็คงหลับได้นอนสบายทั้งคืนจนเช้าลืมใครที่เขายังฟื้นตาเติมคนคนนั้นคือฉันเองดึกป่านนี้ยังร้องเพลงจะคงตายนอนเท่าไรก็ยังคงตื่นตื่นด้วยความรักโอ้ ความรักที่มีมันล้นในหัวใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้วทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานช่างทรมานหัวใจ อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไหรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้อง นอน ต้องนอนและต้องหยุดพักเรื่องความรักจะมากไป ยิ่งคิดยิ่งไปกันใหญ่จะคิดถึงเธอทำไม ก็เลยไม่รู้ว่าฉันจะหลับได้เมื่อไหร เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานช่างทรมานหัวใจก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม
ฉันต้องนอนต้องนอ
และอยากจะรู้ว่าเมื่อไหรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน
น ก็เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้วทำไมครั้งนี้มันช่างยาวนานฉันทรมานหัวใจ อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไหรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน Oh baby, oh yeah, oh no.
สุดยอด
เราอยู่บนเขาเหรอครับ
สุดยอดขอคารวะเลยนะฮะ
สุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากเลยดูแล้วยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ
เสียงดีมากนะฮะ เสียงดีมากจริงๆ
เสียงแหบวันนี้ไม่ค่อยสบาย
โอ้นี่ขนาดไม่
โห
คอแห้ง
สบายนะเนี่ย
จริงๆ อันนี้คอแห้งจริงๆคอแห้ง
ขนาดไม่สบาย
คอแห้ง
อยากรู้ค่ะพี่แชมป์พี่แชมป์
มี อยากรู้
ครับ
มีเคล็ดลับในการแบบว่าดูแลเสียงหรือวอร์มเสียงยังไงบ้างอะคะ
วิธี ครับ
วอร์มเสียงก็เหมือนปกตินะฮะปกติก็จะมีแบบ
ครับ
เป่าเป่าที่เขาเป็น lip exercise นะฮะ
อือฮึ
แต่หลักๆ
อ่า
คือพยายามไม่กินน้ำเย็นนะฮะ เป็น
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
คนชอบน้ำเย็นมาก
ครับ
แต่การรักษาเสียงที่ดีคือการดื่มน้ำเขาเรียกว่า room temperature นะฮะ
อุณหภูมิ
หรือแบบ
อือหือ
ห้อง
อุณหภูมิห้องอะไรประมาณนี้
ควรจะดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยถึงจะรักษาเสียงเนี่ย
ใช่ฮะไม่ต้องร้อนก็ไม่ดีนะ ร้อนมากก็ไม่ดี
อ่าฮะ ครับ
เย็นแต่เย็นเนี่ยไม่ดีเลยมันก็น้ำเย็นเนี่ยจริงๆมีโทษมากกว่ามีคุณในนะฮะก็คือแบบโทษของมันก็คือย่อยยาก
อืม
อ่าใช่
ย่อยยาก
และใช่แล้วเสียงมันก็จะไม่ warm สักที
อ่าฮะอ่าฮะนะฮะเออ
น่า เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอะไรนะครับ
อยากร้องเพลงเก่งๆแบบนี้อะทำไงบ้างอ่ะ จะเต้นแล้วนั่นแหละ
ฝึกได้ครับฝึกได้ฝึกได้ฝึกได้
แล้วมึงจะร้องเพลงหรือมึงเต้น
<laughs> ฝึกได้ใช่ไหม
ร้องเพลงเก่งนี่ฝึกได้ครับ ฝึกได้
เดี๋ยวไปเรียนนะเดี๋ยวไปเรียนนะสอนด้วยป่ะสอนด้วยป่ะ
ได้ เดี๋ยวถามพี่อาร์พี่ก่อนว่าพี่ว่างหรือเปล่านะไม่เข้าใจ
แหม
<laughs> โอ้คิว
งานเขาชุม
เพราะ
แน่นมากตอนนี้คิว
นะ
ตอนนี้ต้องถามคุณแม่นะฮะ
แน่นจริง คุณแม่
คุณ
คุณ
สวัสดีครับคุณ
แม่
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 อ่ะเดี๋ยวให้พี่แชมป์ฝากรหัสดาวน์โหลดแล้วก็ช่องทางการติดต่อของพี่แชมป์ด้วยค่ะ
เออ
ได้นะสำหรับซิงเกิลใหม่ของแชมป์นะครับฟุ้งซ่านดาวน์โหลดได้นะที่ดอกจัน
ครับ
123 0912 นะครับ ทาง KKBOX iTunes Music Store นะครับ
ครับ
หรือเข้าไปทางYouTube ก็ได้นะครับ search หาคำว่าฟุ้งซ่าน
ครับ
หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของพวกเรานะฮะ www.frontagemusiclabel.com พร้อมกับ
ครับ
Instagram นะฮะ
ครับ
ก็ Frontage Music Label เช่นกัน หรือของแชมป์ก็ได้นะแชมป์ The Artist ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ครับ
ถามว่า
แล้ว ซิงเกิลหน้านี่จะออกมาแนวไหนอะไรคิดไว้หรือยัง
โอ้เตรียมไว้แล้วนะเตรียมไว้แล้วเป็นเพลงช้าแน่นอนครับเป็นเพลง R&B ช้าๆแต่
เตรียมไว้แล้วใช่ไหมแนวไหนพี่ อ่าฮะ ครับ
จะเป็นในเชิงบวกหรือลบก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นสมหวังหรือผิดหวังนะครับ
ครับ นึกว่าเต้นยิ่งกว่านี้
ไม่มีฮะอันนี้เพลงช้าแต่จริงๆแล้วแบบมีท่อนฮุกแล้วของทั้งสองเพลงอยากฟังปะล่ะ
นึกว่าเต้นยิ่งกว่านี้ <laughs> สเต็ปยิ่งกว่านี้
อยากฟัง
ซิงเกิลใหม่
อ๋อ
อยากฟัง อยากฟัง อยากฟัง
เหมาะกับรายการเรามากๆเสา special มาก
เสาร์ special เราขอ special หน่อย
งั้นเรา special กันตรงนี้เลยปะล่ะ
ๆเอาเลย
ดีค่ะ
จัดมาถ้าเป็นเพลงช้าที่อกหักนะฮะท่อนฮุกร้องอย่างนี้ครับ
เอาเลย อ่า
ทำไมตอนที่เราอยู่ด้วยกัน เธอไม่เคยเห็นค่าอะไร แต่กลับรำคาญให้เจ็บช้ำโอ้พอวันนี้ฉันเดินจากมาแสนไกลมาบอกอะไรในตอนที่สายก็ช่วงเวลาที่เคยมีฉันไม่เคยมีค่าพอ
โอ้ยบาดลึกเข้าไปถึงซวงเลย
อัน นี้ถ้าอกหัก
ถ้าอกหักแต่
ถ้าอกหัก
แต่ถ้า
ถ้าเป็น
ถ้าอกหักแต่
สมหวัง
บวก
ถ้าสมหวังอะยังไง
เป็นเพลงนี้ชื่อขอครับ
ขอ
อยากขอฉันขอดูแลเธอนับจากนี้ ฉันขอเป็นคนโชคดีที่สุดรักเธอที่สุดจะได้ไหม
อืม
และขอฉันขอกุมมือเธอไว้อย่างนี้จนตลอดไป ไม่ว่าโลกจะสลายฉันขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ
เย
ประมาณนี้
้
นี่ถือโอกาสนะ
อะไรนะ
ถือโอกาสนะ
มันก็ต้องมีเนียนๆกันบ้างนะ
เข้าใจ
นิดนึง
ว่าเพลงแบบนี้มันต้องมี feel อย่างนี้บ้าง
เข้าใจอยู่นะฮะ เนียนๆกันไป
ก็เดี๋ยวนะฮะถ้าเกิดว่าซิงเกิลใหม่ออกมาเมื่อไหร่นะ
ครับ
ขอเชิญมาที่นี่เลยนะเสาร์
เชิญมาที่นี่อีกรอบ
ยินดีเลยฮะ
สเปเชียลของเรานะพี่แชมป์
ยินดีมากๆเลยครับ
นะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้มีเห็นบอกมีโชว์ตอนจบด้วย
ใช่วันนี้ก็เป็นโชว์ฟุ้งซ่านครับ
ยังไงฮะโชว์อะไรฮะ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีแดนเซอร์เซ็กซี่เซ็กซี่มา 2 คน
ว้าว
เดี๋ยวสิแล้วแดนเซอร์นี่แบบว่า เลือกเองเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมคัดมากับมือเลย
นี
เห็นไหมว่า
ฮะ
่
ผมคัดมากับมือ
แล้ว <laughs>
นะ เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิททั้งสองคนเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าเซ็กซี่ขนาดไหนนะ
ได้
ดี
ครับ
ได้ครับ
เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แชมป์มากเลยนะคะ
ครับ
ยินดีครับ
ที่ให้เกียรติมารายการเราขอบคุณนะค
ยินดีครับยินดี
คุณครั บโอ
ะ
ครับ
กาสหน้าเชิญใหม่นะพี่แชมป์ขอให้ยอดโหลดดีๆ
ดีครับแนนครับ ไปทะลุล้านนะฮะ
เย
ทะลุล้าน้ทะลุล้านทะลุล้าน ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตชาร์ตเพลงต่างๆนะคะ ในช่วง Top Chart Update ส่วนตอนนี้นะคะ พี่แชมป์พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังครับพร้อมเต้นยัง
พร้อมแล้วถ้างั้น เรามาดูโชว์นี้กันเลยดีกว่าค่ะฟุ้งซ่านค่ะ
ลุย
แชมป์ศุภวัฒน์ครับ
Let's go.
อย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปเองอยู่อย่างนี้ ที่มันคิดฟุ้งซ่านคนเดียวมันเพลอไป พูดตรงมาตรงไปว่าเขาคนนั้นเป็นใคร You gotta let me know บอกฉันที ที่ได้ยินใครเขามาบอกกันว่าเธอน่ะไปกับเขาก็ที่เขาเคลียร์ใกล้ชิดจนใครก็ไม่เชื่อว่าเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่อยากให้ใครมาแทรกกลางน้อยอกน้อยใจมันก็มีบ้างทุกอย่างฉันรอจะฟังจากเธอฟังแค่เธอคนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปเองอยู่อย่างนี้ ที่มันคิดฟุ้งซ่านคนเดียวมันเพลอไป พูดตรงมาตรงไปว่าเขาคนนั้นเป็นใคร You gotta let me know บอกฉันที ไม่อยากจะจินตนาการให้มันไกลเกินไปมือเธอจะไปจับมันคงเข้าไหมก็จะโอบก็จะแนบชิดติดกายหรือเปล่าโอ้โหกลัวเขาจะทำให้เธอบุบสลายจินตนาการไปมันก็ใจหายทุกอย่างฉันรอจะฟังจากเธอฟังแค่เธอคนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปเองอยู่อย่างนี้ ที่มันคิดฟุ้งซ่านคนเดียวมันเพลอไป พูดตรงมาตรงไปว่าเขาคนนั้นเป็นใคร You gotta let me know บอกฉันที Now break it down. Girl, you know I've been feeling just a little bit crazy of the thought that maybe, baby, you be round town hanging out, spending time with somebody that sure ain't me. Don't try to test my good side. I ain't your average guy. Quit playing, stop gaming, I'm begging you. Don't tell me no lies. ฉันคิดไปเองหรือว่าเป็นจริงอย่างไร ที่เขาต่างคอยพูดกัน และฉันคงมีแง่คิดที่ฟุ้งซ่านจนเกินจะทนไหว ที่ต้องฟังใครต่อใครพูดถึงเธอในแง่ไม่ดี ก็ไม่อยากฟังใครใคร โอ้ โอ้ อย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปเองอยู่อย่างนี้ ที่มันคิดฟุ้งซ่านคนเดียวมันเพลอไป พูดตรงมาตรงไปว่าเขาคนนั้นเป็นใคร You gotta let me know บอกฉันที Now feel the vibe and move to the beat. I'm on a new track and it's bringing heat. So if you feel my flow, shout it out. I'ma tell the whole world what it's all about. So if you dig my style and wanna move, come on, come on, come on. Let's boogie to the groove. Mix it up. Old school, new school. <laughs> 'Cause I'm the new cool, yo. Woo! Cool, baby. Ooh, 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 ooh.
พูดตรงมาตรงไปว่าเขาคนนั้นเป็นใคร Gotta let me know บอกฉันที อย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปเองอยู่อย่างนี้
เสาร์สเปเชียล
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMM Z ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี